รวจชั้นของพนักงานอัยการ และมันมาลงตัวพอดีกับจังหวะเหตุการณ์สำคัญสำคัญของบ้านเมืองลองพิจารณากันดูนะฮะคุณผู้ชมครับ แต่ว่าช่วงนี้ผมพาคุณผู้ชมไปติดตามเรื่องราวดีๆกันบ้างนะครับโดยสืบเนื่องจากสถานการณ์การแพร่ระบาดของโควิด สิบเก้า นะครับซึ่งทำให้ประชาชนหลายคนรู้สึกหดหู่ท้อแท้หมดกำลังใจในการฝ่าฟันวิกฤตที่เกิดขึ้น น้ำดื่มสิงห์มีความห่วงใยคนไทยทุกคนนะครับที่เปรียบเสมือนกับครอบครัวเดียวกันพร้อมยืนหยัดเคียงข้างคนไทยในทุกวิกฤตเดินหน้าปลุกพลังใจเป็นกำลังใจให้ทุกคนฮึดสู้ น้ำดื่มสิงห์ได้ส่งคลิปวิดีโอสู้ไปด้วยกัน แล้วก็ดึงเอาน้องเทนนิสพานิพักษ์วงศ์พัฒนกิจนักสู้เทควันโดเหรียญทองโอลิมปิกเข้ามาถ่ายทอดเรื่องราวบนสังเวียนกีฬาสร้างกำลังใจให้กับคนไทยทุกคนลุกขึ้นมาต่อสู้และก้าวข้ามช่วงเวลาที่ยากลำบากไปด้วยกันโดยเนื้อหานะครับได้เปรียบชีวิตกับการแข่งขันกีฬา เมื่อคิดจะต่อสู้ต้องสู้ให้ถึงที่สุดอย่าถอดใจตราบใดที่ใจของเรายังไม่หยุดสู้ทุกคนจะไม่แพ้และพวกเราจะสู้ไปด้วยกันสามารถชมคลิปวิดีโอดังกล่าวนะครับผ่านทาง Facebook สิงห์ Drink Water และ YouTube สิงห์ Drink Water นะครับเราไปรับชมคลิปวิดีโอสู้ไปด้วยกันครับ
ในเกมการแข่งขัน ไม่มีใครไปเพื่อแพ้ เมื่อคิดจะสู้ ต้องสู้ให้ถึงที่สุด อย่าถอดใจ
ยังมีเวลา ยังมีเวลา
ในเกมกีฬาย่อมมีผู้ชนะ ผู้แพ้ แต่เกมชีวิต ถ้าใจยังไม่หยุดสู้ ทุกคนจะยังไม่แพ้
พ่อครับ
เพราะในหัวใจคุณเท่านั้น ที่รู้ ว่าคุณสู้อยู่เพื่อใคร สู้ให้ถึงวินาทีสุดท้าย สู้ไปด้วยกัน
เราจะพักกันแป๊บเดียวเท่านั้นนะครับแล้วช่วงหน้าเราไปติดตามเนชั่นทันข่าวค่ำสมทบกับคุณระพีพันธ์ครับ